ครับ ก็ขอสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงหลักพระพุทธศาสนาอีกหลักหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมเคยไลฟ์สดไปแล้วว่าหลักอนัตตา ที่ผมเคยไลฟ์สดไป แล้วก็ได้เกริ่นไว้ว่าจริงๆหลักพุทธศาสนามีหลายหลักนะครับ ไม่ใช่หลักเดียว แต่ว่าที่ ผมได้ ไปไลฟ์สดไปอะไรมาเนี่ยผมมองเห็นว่ามีความสำคัญมากก็จะไม่ขอพูดย้ำอีกนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหลักที่เรียกว่า ไตรสิกขานะครับ คือไตรสิกขาเนี่ยเป็นหลักปฏิบัตินะครับ ไม่ใช่หลักสัจจะความจริง ไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญาแล้วจะพูดให้กว้างออกมาก็คือ ทานศีลภาวนา คือพูดง่ายๆว่าทานศีลภาวนาเนี่ยใช้สำหรับฆราวาส แต่ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ใช้สำหรับพระภิกษุหรือ นักบวชนะครับ เพราะว่า มีพื้นฐาน ที่มาไม่เหมือนกันนะครับ คือพูดง่ายๆว่าทานนี่จะไม่มีกับนักบวชนะครับ เพราะว่า พูดชัดๆก็คือนักบวชไม่มีทรัพย์สมบัตินะครับ ไม่มีบ้าน ไม่มีฐานะ ไม่มีทรัพย์สินเงินทองไม่มีอะไรนะครับ แล้ว พูดง่ายๆว่าไม่ต้องอะไรชีวิตท่านเนื่องด้วยบุคคลอื่นผู้อื่นอย่างนี้นะครับ เพราะท่านบิณฑบาตในการเลี้ยงชีพอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่ออะไรเพื่อจะได้มีเวลาในการศึกษาปฏิบัติทำได้มากนะครับกว่า เราทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าทีนี้ว่า ในส่วนเนี้ย มันก็พูดยากนะครับ เพราะว่า เหมือนอย่างเราเนี่ยอย่างเขาว่าถือศีลเนี่ยนะครับ ที่จริง คำว่าศีลเนี่ยมันแปลว่าความปกตินะครับ ผมก็คงจะได้พูดเฉพาะคำว่าศีลแล้ววันนี้ คลิปนี้นะครับ เพราะว่า ศีลนี่คือความปกตินะครับ ปกติยังไงนะครับ คือมันอาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ชัดเจนนะครับคำว่าคนเราไม่มีศีลนี่ผมว่ามันยากอยู่นะ คือเราไม่ต้องมีเจตนาไปบอกว่าเราจะต้องมีศีลหรอกครับ แค่จิตใจเราปกติเนี่ยเราก็มีศีลอยู่แล้วนะมันเป็นธรรมชาตินะครับมันไม่ได้เป็นรูปแบบว่าเราจะต้อง ไปเอามาจากใครล่ะ จิตใจปกตินี่มันเป็นของเราเองนะครับ ใครมามอบให้เราก็ไม่ได้หรอกมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมแต่เวลาจิตใจเราไม่ปกติเนี่ย มันจะทำกรรมทำเวรลงไปในทางพฤติกรรมนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าท่านไม่แหก ข้อบัญญัติหรือข้อนี้ไว้เนี่ย จริงๆศีลนี่ไม่ใช่ข้อห้ามนะครับ แต่ศีลนี่เป็นข้อละเว้นที่ตัวเราเนี่ยจะไม่กระทำลง ไม่มีใครมาห้ามเราได้หรอกครับ ว่าไม่ให้ทำนะคนห้ามจริงๆก็คือตัวเราเองนี่แหละ คือว่าละเว้นนะครับ เราไม่ทำ พูดอาจจะไม่เข้าใจชัดนะครับ แต่ว่า เราจะผิดศีลหรือทุศีลเนี่ยก็ต่อเมื่อพฤติกรรมเราแสดงออกมานะครับ ต่อให้เรามีจิตใจชั่วช้าสามานยังไง แต่ถ้าไม่เป็นพฤติกรรมออกมาเนี่ยไม่เป็นพฤติกรรมทางกายวาจาที่ไปผิดกฎ หรือเป็นสิ่งที่ บัญญัติไว้นั่นนะครับ ก็คือ5ข้อนั้น เราก็มีศีลอยู่แล้วนะครับ ศีลคือความปกติปกติของอะไร ปกติของเบญจขันธ์นี่แหละ ของจิตใจเรานี่แหละ ถ้าเราไม่ไปทุศีลเราก็ไม่ผิดศีลอยู่แล้ว ต่อให้นามธรรมในจิตใจเรานี้จะเป็นยังไงก็แล้ว แต่เช่นเราโกรธมากๆ อยากจะฆ่าคนนั้นคนนี้หรืออยากจะทำร้ายเนี่ย แต่เราไม่ทำลงเนี่ยเราก็ไม่ทุศีลนะครับ แต่มันจึงเป็นศีลเนี่ยเป็นเพื่อนเรื่องของพฤติกรรมเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของจิตใจเลยนะครับ เพราะว่าใน ไตรสิกขาจะมีศีลสมาธิปัญญา สมาธินี่คือส่วนของจิตใจนะครับ จริงๆจิตใจมีคุณสมบัติเยอะแยะมากมาย แต่เอาสมาธิมาเป็นตัวแทนของด้านจิต เพราะฉะนั้นที่ผมพูดว่าถ้าเราจะมีจิตใจชั่วช้าสามานหรือพยาบาทอะไรต่างๆ หรือมีความรู้สึกเป็นกามเป็นอะไรก็แล้ว แต่เราไม่แสดงออกทางพฤติกรรมเนี่ยยังไงเราก็ยังมีศีลนะครับ ยังไม่ทุศีลนะ ก็ <laughs> มันจะเป็นเรื่องคร่าวๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่จะให้มุมมองแล้วทีนี้ว่าอยากจะพูดว่าศีลเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะว่า ห้ามหรือป้องกันไม่ให้เราหรือบัญญัติไว้ไม่ให้เราประทุษร้ายต่อกันนะครับ แต่มันจะมีศีลลักษณะหนึ่งที่เป็นลักษณะที่ว่าศีลไว้สำหรับฝึกตนนะครับ แต่ไม่มีเวลาที่จะพูดต่อ ฝึกตนนี่ก็เพื่อให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นไปดีงามนั่นแหละ ก็จะคร่าวๆนะครับ ก็ให้เพื่อเป็น พื้นของความรู้หรือความเข้าใจพื้นฐานไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ